สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ แม่แหม่มทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นค่ะ แกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ ยิ่งค้างคืนเนี่ย ยิ่งอร่อยนะ อันนี้แม่แหม่มนะคะ ให้สูตรเพื่อนๆไปหลายครั้งมากแล้ว ลองทำได้นะ อร่อยมาก แล้วก็อันนี้จะทำหมูมะนาว นี่ค่ะ ใช้เนื้อหมูสันในค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาจัดจาน แกงกะหรี่ก็หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มจะตักราดข้าวนะ มันก็อร่อยแซ่บค่ะ สูตรก็มีให้นะคะ แม่แหม่มเคยทำคลิปแล้วเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย ทำแล้วก็ราดชุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ อืม น่ากินมาก นี่ค่ะ ข้าวนะ แล้วแม่แหม่มก็จะตักแกงกะหรี่นะคะ ที่เราทำเอง แม่แหม่มอยากจะบอกว่าอาหารที่เราทำเองนี่มันดีจริงๆนะ <laughs> อยากจะกินอะไรเท่าไหร่ก็ได้ อยากจะใส่อะไรก็ใส่ไปเลยเยอะๆ อืม นี่ Noa ชอบมาก โอ้ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ กับข้าวเสร็จแล้วลูก มา มากินกัน มากินกันตรงนี้ค่ะพ่อลูก
ข้างในมา
ของหนู เสร็จแล้วค่ะมาเตรียมช้อนมาเร็วมา
パパ終わったからこっちで食べる？
อ่ะเสร็จแล้วค่ะคุณ นี่มีหมูมะนาวด้วย
ใส่ใส่とろけるチーズは
อืม
とろけるチーズไม่มี
ชีสมีเหรอ
อืม
มันเป็นแบบไหนอ่ะ
とろけるチーズไม่มีหรอที่บ้าน
ไม่อ่ะ ไม่มีชีสอะไร นอกจากชีสก้อนอ่ะ
อ๋อしょうがないの。
อ่า อ๋อ พ่อผักดอง ผักดองพ่อหมดแล้วนะ
อืมใช่
ไม่ใช่
กินด้วยนะ
ไม่でさ、こうやって食べてる。
แกงกะหรี่แม่อร่อยที่สุดเลยเหรอ
うん。
อืม อร่อยที่สุดเลย
もう一回やってよน้ำอ่ะ
แค่นี้ไงแม่ให้หนูไงลูก
อืม
โอ้ใช่คน
เขาจะทำน้ำร้อนใช่ไหม
อืม
พี่
ธรรมดามีอะควักสิ
อ๋อ ได้ได้
นายนายตัวเองอยู่
พี่จีอดใจหน่อยสิลูกจ๋า พี่จีกินข้าวแล้วนะ
อืม
พี่จีกินข้าวแล้วนะคะ สุดหล่อ เอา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 
อืมกิโล
イチローって本当は人だったんじゃない？
そうだよ。
立てるからさ。
行きま。
ペチャルシピチ言うには。
อ้าวพี่จียืนอยู่เหรอลูก
ชอบชอบเนื้อ
あの薬飲んでたからかな。
พี่จีเอ้ยสุดหล่อใครพี่จีเหรอ
อืม อืมเป็นกันมองกันใช่ไหม
มีมี
แล้วมีกันหรอ
อืม อร่อยมากเหรอ
อืม
อืม อืมหมูมะนาว
อืม มะนาว
อืม แต่ยูสึแล้วอร่อยเนาะ
อืม
อืม ยูสึอะค่ะเหมือนส้มชนิดหนึ่งนะ มันมีความกลมกล่อมอ่ะ มันไม่เปรี้ยวโดดนะอร่อยดี อืม พี่จี
โอ้โห อืมよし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 ไป โอ้รักพ่อขนาดนี้เหรอ รักนารักพ่อฮะ ไปไปนะから。
อืม
うん。美味しいかいけど。うん。
น่าอร่อยค่ะมีความสุขมากเลย อืม
メガネちょっとかわいいね。
โอ้ยเป็ดเป็ดแต่พ่อ ไปไป
นั่นแน่แน่
ไปไปเดี๋ยวไปไม่ดีสิ
痛い。えー
อิจิโร่จะมาหาพ่ออิจิโร่ฟังพ่อนะตอนเนี้ยรู้ไหมโน่อิจิโร่
เผ็ดเหรอ
มาหาพ่อตลอดเลย
อืม
มาหาพ่อทั้งวันเลยนะอิจิโร่ตอนเนี้ย
全然辛くない。
อืม
ねえ、辛いが好きだからだよ。好きな人は辛くなくて、辛いのが嫌いな人は辛いのよね。
ว่าก็ชอบเผ็ดจิจะได้ไม่เผ็ด
เผ็ดแล้วชอบไม่ได้อะ
ชอบได้
パパ小さい頃から辛いの食べれた？
うん。
ค่ะ ไปเมืองไทยครั้งแรกกินกะเพราอ่ะเผ็ดไหม ไม่หรอ กะเพรากับผัดไทยชอบอะไรมากกว่า
อะไรนะ อืม
กะเพรากับผัดไทย
กะเพรา
ชอบกะเพรา
なんで？
うん、食べるの簡単だから。パッタイก็ชอบนะ
อืม
อันนี้อาจจะทำดีใจกับต้องกินของบอ
เดี๋ยวแม่จะทำกล้วยเคลือบช็อกโกแลตเดี๋ยวจะเอาไปแช่แข็ง กินกล้วยนะคะให้คาร์โบไฮเดรตเยอะด้วยนะอร่อย อืม
一郎の後。
อืมพอพอ
อยู่ได้ไหมเนี่ยอันนึงนะ จิโร่ก็รออยู่สิน้อยจิโร่よし。ไอ้ที่ครับ ถ้าถ้า Noa ชอบอยู่นะจิโร่ไม่รอก็ให้คัดคัดเลยนะของพ่อจิโร่ต้องคำสั่งมาเตจิโร่ มัดมัดมัดよしほら
かわいいね。
มัดมัดอ่ะมัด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 よしなことしてるんですよ。待っての。待つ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 。よし。おー、お利口さんだな。
一郎元気してる。
おしまいできるもん、ほら。ペロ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 して。
อืม
うん。มาก็มาก็กินพริกกับท้องเสียไหม
อืม
え
ถามว่าเช้าเนี้ยเรากินข้าวที่ทำเองใช่ไหม มื้อเย็นเราอันนี้ค่ะพอดีไปเที่ยวมาแล้วก็มีข้าวกล่องญี่ปุ่นค่ะดู
อะไร
อร่อยเลย นี่ค่ะไปซื้อมานานๆทีก็กินข้าวกล่องนี่ค่ะหน่อกิน อร่อยเลยโอเคงั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีช่วยๆหน่อย ทำหน้าอร่อยทำหน้าอร่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะ